เหตุการณ์ทั้งหมดคืออย่างไร ย้อนกล่าวถึง สุระ เทพิน
เจ็บใจจริงๆเสมา เกือบไปแล้วเชียวคอยดูเถอะว่าจะจัดการเอาเมืองกูคืนมาให้ได้
ณ วังในของวงภูมินครับ
เจ้าพี่ภูมิน เจ้าพี่ภูมินอยู่หรือเปล่าเพคะ
อุ๊ย
หม่อมฉันสุภาวดี ใครอยากจะเจรจาหน่อย อยู่หรือเปล่าเพคะ
พระมเหสีสุภาวดีมาอย่างนั้นเหรอ ได้โอกาสเดี๋ยวออกไปต้อนรับก่อนสดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
คันไม้คันมือ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณกำลังใจนะครับ
มีแววโดนเขากระทืบ
ขอบคุณบ้านนุ่นเนตรด้วยนะคะ
ไม่ได้กระทืบเขาหรอก เรื่องไหนเรื่องไหนก็สู้มันไม่ได้
เราจะให้ศิลปินฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนะครับลงแจกไม้สวรรค์นะครับร่วมทำบุญกับทางวัดทองภูมินะครับ
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
อุ้ย ตัวเล็กตัวน้อยมาเชียว โอ้ยพระมเหสี หม่อมฉันสุรเทพีถวายบังคมเพคะ
เราต้องขอบใจ ที่เธอสุรเทพิน ยังให้ความเคารพเราอยู่ เจ้าพี่ภูมินอยู่หรือเปล่า
อยู่เพคะแต่ว่าตอนนี้ ทรงบรรทมไปแล้วเพราะว่าเหนื่อยจากการทำภารกิจส่วนตัวนะเพคะพระพี่นาง
เอาเถอะ ภารกิจส่วนตัวเนี่ย เราไม่ยุ่งหรอก แต่ตอนนี้ เราใคร่อยากจะเจรจากับเจ้าพี่ภูมิน เป็นการส่วนตัว
เห็นที่จะไม่ได้หรอกเพคะหม่อมฉันคงให้เข้าไปไม่ได้เอาไว้วันหลังนะเพคะพระพี่นาง
สุรเทพิน
เพคะ
เธอรู้หรือเปล่า เรื่องบางเรื่อง จริงๆแล้วคนนอกนะไม่เกี่ยว
ไม่ตาย
เพราะมันเป็นเรื่องของภายใน
เพราะว่าเราเสือก
ครอบครัว
อ๋อ
สุรเทพิน
เพคะ
เราสองคนไม่มีอะไรที่จะต้องคุยกันแล้วเพราะฉะนั้นหลบทางฉันไป
หม่อมฉันไม่หลบเพคะ หากแม้วันนี้อยากจะเข้าไปจริงๆเราสองคนต้องเจอกันสักตั้งเลยเพคะ
หลบไป
ไม่หลบ
ฉันบอกให้หลบไป
หม่อมฉันไม่หลบ
ไม่หลบแล้ว มันจะมากไปแล้วนะ
กล้าตบหน้าฉันอย่างนั้นเหรอ
เพิ่งรู้เช่นเห็นชัดไม่ผิดตลาดอารมณ์ เอาผัว เราไป กอดกลมไม่ผิดอารมณ์ปัญหา ไม่หึงไม่ห่วงแต่ใจหาย นางมันร้ายลอยเล่ ดูเถิดน้องพี่หนูก็ไม่ขี้แลกลับถูกมันเทปัญหา คงใช้ สัตว์เนเล่กลกับพวกนางมนมายา
บอกดีเหลือเกินนะ
มันจะมากไปแล้ว
มันไม่มากไปหรอกไหมคะ
สุรเทพี ตัวกลมบล็อกเลย
เอาอีนี่
ว้าว
นี่หรือแม่นางกษัตริย์แม้ช่างปากจัดเสียจริง
เอาแล้ว งานนี้สนุกครับท่านผู้ชม
แกทำเก่งซะนะ
โอ้โหเดินบู๊อย่างเดียว เฮ้ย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 
ท่านี่หรือแม่นางกษัตริย์แม้ช่างปากจัดเสียจริง
เน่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 
นี่หล่อนคงกลัวผัวทิ้ง
แหม
จึงได้รีบทิ้งแล้วมาหา
อ่ะ
จะเปรียบกันให้ได้แน่อ่อนหล่อนมันหอยแก่มีกลิ่น แต่เรานี่หอยหัวหินแม่ยังมีคนกินคนค้า
เออ
หล่อนมันก็แค่ หอยโข่ง
เริ่มหน้ามืดแล้วครับเดินวนหลายรอบ
มันเป็นยังไง
วันนี้แม่งไม่ห้ามด้วย โอ้ย
ปล่อยมัน มันเดินเดือนนี้แหละเดี๋ยวเดือนหน้าก็กลิ้งแล้ว
อี อย่าคิดมาโกงราคา
เยอะไปแล้ว
ร้อยกูเป็นลมก่อนมั้ง ใจร้าย
<laughs> ไม่อยากห้ามแล้วขี้เกียจห้าม
เหงื่อแตกเหงื่อแตก
<laughs> กระทบกระเทียบเปรียบเปยนี่หลอนคงเคยขายหอย
หอยกระเสาเหลือเกินนะเบคะ
กระทบกระเทียบเปรียบไป นี่หลอนคงเคยขายหอย คงขายมาแล้วอยู่บ่อยๆกับพวกไอ้หอยนะยังว่า มายุแยงแย่งผัว ซ้ำยังยวนยั่วไม่หยุด จะบ้าบอขอพิสูจน์จำพวก มนุษย์หน้าตา เดี๋ยวขอเสียงก่อนยิ่งไม่ค่อยจะมีเสียงอยู่ <coughs> ทำไมเป็นอะไร
มันเขี้ยวไม่
จะปล่อยยางแล้วหรือไง
เห็นกูเป็นอะไรเนี่ย
อึ่งอึ่ง
อีเวน
ขอเสียง ปรบมือให้เมียหล วง น้อย
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ต้องวัดกันเลยทีเดียว
โอ๊ยตาย
เป็นไง
โอ๊ยดูสะดุ้งไม่มีใครตบมือสักแปะเลย องค์หญิงเดี๋ยวดูหม่อมฉันนะเบคะ
อ้าวขอสมั่ง
ขออนุญาตนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ขอเสียงปรบมือให้เมียน้อยน้อยโอ๊ย โอ๊ย พอแล้วค่ะพอแล้วเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลย
ตายแล้วหูจะแตกไหมเนี่ย ทำไมกองเชียร์เยอะจังเลย
แน่นอนอยู่แล้วคนสวย
เดี๋ยวเขาหลังขอไปต้มอึ่งหน่อยนะ ดูท่าไข่จะเยอะในท้องน่ะ
อีนี่นี่มันเป็นนางเอกจริงๆใช่ไหม ด่าคุณแต่ละคำ
ขอเสียง ปรบมือให้เมียหลวง น้อย ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยิน
เดี๋ยวจะตบ อีเรา ตำรา
เริ่มแล้วสิ
เอาแล้ว
เยอะไปแล้วใช่ สุรเทพินทำไม เก่งมากใช่ไหม
เหมือนยามศักดิ์ศรี
เก่งมากใช่ไหม
ลูกผู้หญิงซึ่งเป็นเมียหลวงโดยความบันดาลโทสะ องค์หญิงสุภาวดี
เธอเก่งมากใช่ไหม
ความมีด
ถ้าหาว่าเก่งมากจะฆ่าเธอให้ตายตรงนี้นั่นแหละ
ป้าบอสป้าบอส
โดนองค์ภูมินทร์ครับ
ป้าบอสหมอหลวงหมอหลวงพันแผลหมอหลวงพันแผลโอ้รัดรัดรัดเฮ้ย
นี่
โอ้
ผัวกูโดนฟันแขนฟันทำไมขา
ตายทีแป๊บเดียวลูกยี่หวาล่วงเลย
พี่เจ็บหรือเปล่า
บ้า
ผมฉันไม่ได้ตั้งใจ
พันแขน
จะทำอะไรสุภาวดี ทำอะไร
ได้โปรด
มึงอะทำอะไร
ไอเวร ฝ่าบาทก็หม่อมเตรียมแป้งไว้แล้วนะพุทธเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ตัวกู
อ้าวคนละตัวเหรอพุทธเจ้าค่ะ
ที่มาเกิดเรื่องราวกันอย่างนี้
เจ้าพี่ ผมฉันไม่ได้ตั้งใจเจ้าพี่เจ็บหรือเปล่า ขอเดชะ เจ้าพี่ตั้งสติ ตั้งใจฟังบ่มฉันสักนิด เจ้าพี่รู้ตัวหรือเปล่า ว่าเจ้าพี่กำลังทำอะไรอยู่ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เจ้าพี่เป็นประมุข ปกครองประชาราษฎร ด้วยทศพิธและราชธรรมมาโดยตลอด แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไป เจ้าพี่เปลี่ยนไปรู้ตัวหรือเปล่า
สุภาวดี เจ้าเป็นเพียงอักเอกมเหสี เจ้ากลับมาเตือนข้า ผู้เป็นเจ้าชีวิตของคนทั้งชัยสุเมนอย่างนั้นเลย และหากแม้ข้าเดาไม่ผิด เจ้าคงจะมาเรื่อง ที่ข้า รักเพียงสุรเทพิน แต่เจ้าลืมไปกระมัง ข้าเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน จะมีเมียสักกี่คนก็ได้ แต่มันอยู่ที่เธอตั้งหากเล่า หากแม้เธออยู่ในที่ของเธอ ดำรงทรงคุณค่าเอาไว้ ทุกอย่างมันคงไม่วุ่นวายมากกว่านี้ ถ้าจะมาเรื่องสุรเทพินเราไม่ต้องคุยกัน
เจ้าพี่ ถ้าหากว่าเจ้าพี่ตัดสินใจ อยากจะนำสุรเทพิน ที่เป็นนางเฉลยต่างแผ่นดิน มาเป็นอักเอกมเหสีหม่อมฉันไม่ว่าเลยสักนิด แต่ที่หม่อมฉันมาเรื่องน้องเสมา น้องกำลังตั้งสติ ดึงสติเจ้าพี่ให้กลับมา เจ้าพี่ไล่น้องทำไมเพคะ น้องทำอะไรผิด เสมาไม่ผิดนะเพคะ
ขอเดชะฝ่าพระบาท
โอ้ลุยเสนอจิตมาอีกแล้ว
ที่องค์หญิงสุภาวดีมาขัดขวางการกระทำในครั้งนี้ นึกว่าจะมาด้วยความห่วงหาอาทรบ้านเมือง ไม่ใช่เลย มาเพราะความหึงหวง เมื่อคืน ก้าวกระหม่อมภูสมิงเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม มุ่งหน้าไปที่ตำหนักของฟ้าหญิงสุภาวดี ด้วยความเป็นห่วงใยของก้าวกระหม่อมภูสมิงจึงติดตามไปเพราะกลัวองค์หญิงจะมีคนมาปองร้าย
เจ้าพูดอะไร
มันบุกเข้าไปในตำหนักกระหม่อมแง้มหน้าต่างเข้าไปดูที่ไหนได้ไอ้เงาคนคนนั้นก็คือไอ้เสมา องค์หญิงสุภาวดี
ไม่จริง
เป็นชู้ไอ้เสมาพระองค์ท่านไปเรื่องจริงกระหม่อมเห็นเรื่องจริงพี่ค่ะ
ไม่จริง พูดสมิงพูดอะไรออก
สมควรสมควรป้าบาท
เร็วนัก
องค์หญิงองค์หญิงองค์หญิงป้าบาท
ไม่จริง
บัดนั้นพระองค์ผู้ทรงพบฟังจบแคว้นคลั่งดังเพลิงไหมมันดินประสิวปลิวติด
เรื่องจริงพี่
กับ ไฟ อับอายหัวใจ อีกากี
มา
ว่าเวยเพชรฆาตไอราชมันมือจิกหัวมันไปฟันให้เป็นผีเอามีดขวาควัก ใจให้ดูทีแต่อย่าให้มีโลหิตติดดินกู
ไม่
นำไปตองลองเลือดให้มากินตกดินจะปรีการีอยู่นำไปฟันหญิงชายทั้งหลายดู พระสั่งเสร็จเสด็จสู่ ตำหนักใน
ได้โปรด
ทรงพระเจริญไปคะ
มึงกับกู จบกันชาตินี้
ไม่ ไม่
เป็นคำสั่งขององค์ภูมินทร์
สมิง อีกคนชั่ว